รู้สึกยังไงที่พรรคประชาชนเขาเดินหน้ามีมติในการโหวตคุณอนุทินครับ
ตกใจ งง <laughs> แล้วก็สงสัย
ครับ ครับ
ครับ ผมไม่มีปัญหานะฮะขอเรียนยืนยันว่าผมไม่มีปัญหาว่าสุดท้ายพรรคประชาชนจะตัดสินใจเลือกโหวตใครระหว่างคุณอนุทินหรือคุณชัยเกษมหรือเลือกอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
ครับ
ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมต้องรีบ
อืม
แล้วฝุ่นมันตลบอยู่เราก็รู้ว่าเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยจะยุบสภาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ค่อยๆคุยกันก็ได้เนาะ
อืม
แก่การรีบแถลงแล้วก็แบบเนี่ยเปลี่ยนเวลาแถลงไปมาเนี่ยเป็นท่าทีที่แปลกหน่อย
ครับ
ครับ ครับทีนี้ <laughs> พูดเลยนะฮะคือ
ครับ
ผมอ่าน TOR ที่ออกมานะครับอันดับแรกต้องชื่นชมก่อนที่ทั้งพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำ
ครับ อืม
TOR ออกมาชัดเจนนะครับแต่ว่าผมคิดว่า TOR ที่ออกมาเนี่ย
ครับ
ก็ยังขาดรายละเอียดที่อันตรายอยู่นะครับอย่างน้อย3ข้อ
อืม ครับ
นะครับข้อที่1ก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยเรื่องกระบวนการจัดทำประชามติในวันที่10ซึ่งมันอีกนิดเดียวเองนะฮะอีกสัปดาห์เดียว
ครับ
นะครับแล้วก็ เขาเนี่ยก็เผื่อแล้วว่าถ้าศาลสั่ง2ครั้งก็จะทำแบบก็จะเดินหน้าแบบนึงถ้าศาลสั่ง3ครั้งก็จะเดินหน้าแบบนึงอันนี้คิดละ แต่จริงๆมันไม่ได้มีแค่นั้นเพราะว่า โอกาสที่ศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งเนี่ยมีได้หลากหลายกว่านั้นนะครับเช่นศาลรัฐธรรมนูญอาจจะสั่งว่าไม่สั่งเพราะว่าเคยสั่งไปแล้วในปี64นะครับก็เป็นไปได้เพราะปี67ศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งอย่างนี้ว่าไม่สั่งแล้วนะครับหรือศาลรัฐธรรมนูญอาจจะสั่งว่า
อ๋อครับ ครับ ครับ อืม ๆ
ไม่ให้จัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลย <laughs> ก็หยุดเลยนะครับหรือศาลรัฐธรรมนูญอาจจะสั่งว่าให้ไปทำอย่างอื่นเลยที่ไม่ใช่ประชามติไปทำอะไรก็ได้ขึ้นมาอีกอย่างนึงอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
มันก็จะไม่เป็นไปตาม TOR ที่ทำไว้วันนี้แหละนะครับมันก็จะเปิดช่องอื่นๆให้มันออกได้อีกหลายหลายอย่างนะครับ
อืม ครับ
หรือว่านะครับ กรณีที่สวเนี่ยยังไม่อยู่ในสมการนะครับคือเขาบอกว่าจะพร้อมจะเดินหน้าแต่ถ้าหากว่าเขาเดินหน้าไปแล้วเนี่ยสุดท้ายสวไม่โหวตให้มันก็จบอยู่ดีนะครับแล้วถ้าพรรคภูมิใจไทยก็จะไม่ทำอะไรคือใน
ครับ ครับ อืม อือฮึ
TOR ไม่ได้บอกว่าพรรคภูมิใจไทยต้องทำอะไรเรื่องสวดังนั้นก็มีโอกาสที่พรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าฉันทำตาม TOR วันนี้ฉันเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญฉันโหวตให้แล้วนะแต่สวไม่โหวตให้มันก็เดินหน้าไม่ได้อยู่ดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรรับประกันอะไรว่าจะไปได้นะครับ
อื ม ๆ
ข้อที่3ก็คือว่า สิ่งที่ยังขาดรายละเอียดสำคัญตอนนี้ก็คือ บอกว่าจะทำประชามติเนี่ย
ครับ
จะตั้งคำถามยังไง
อืม
นะครับซึ่งเรื่องนี้เราสู้กันมาเป็นปีภายใต้รัฐบาลคุณเศรษฐาว่าคุณจะตั้งคำถามยังไง
ครับ อืม
เพราะว่ารัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยเคยตั้งกรรมการขึ้นมาศึกษาแล้วชุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็มีพรรคภูมิใจไทยอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ไปตกลงกันว่าจะตั้งคำถามที่มันมีปัญหาก็คือ
อืม
คุณเห็นชอบหรือไม่ที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวด1หมวด2นะครับซึ่งผมเห็นว่าเป็นคำถามที่มี2คำถามซ้อนอยู่ในคำถามเดียวแล้วมันตอบ
ครับ
yes no ยาก
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าคุณยกอันนั้นมา ทำประชามติมันก็ยังคงมีปัญหาอยู่ดีอย่างนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งเซอร์ไพรส์ก็คือเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
ได้ยื่นหนังสือคุณภราดร ปริศนานันทกุลพรรคภูมิใจไทย
ครับ
นะครับเขาก็มารับหนังสือดีโอ้โหท่าทีดีมากเลยนะครับ
อือฮึ
คือ 2-3 ปีก่อนหน้าเนี่ยเวลาเชิญคนพรรคภูมิใจไทยมาพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มานะฮะ <laughs> มายากมากแต่วันนี้คุณภราดรมาท่าทีดีมาก
ครับ อือฮึ
แต่คุณภราดรตอบว่าเรื่องของคำถามเนี่ยยังไม่ได้คิด
ครับ
แล้วคุณภราดรบอกว่าจะไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาเรื่องคำถามอีกทีนึง
โอ้ อืม
นะ ซึ่งก็มันตั้งไปแล้วอ่ะเมื่อปี66นะฮะถ้าจะตั้งอีกเนี่ยก็คือถ่วงเวลาแล้ว
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยTOR นี้เนี่ยเปิดช่องให้ยังเบี้ยวกันได้หลายเงื่อนไขมาก
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมไล่เรียงแบบนี้นะเดี๋ยวก่อนที่จะไปภูมิใจไทยนะเอาที่พรรคประชาชนเขาแถลงก่อนเมื่อสักครู่บอกว่าตกใจว่าทำไมต้องรีบ
ครับ
ให้อ่านทั้งในเรื่องของกรอบเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและอ่านในทางการเมืองไปในทีเดียวกันนะมันเป็นไปได้ไหมเพราะว่าเสียงของอดีตคนพรรคอนาคตใหม่หรือว่ากลุ่มคนที่คิดว่าที่ต้องรีบเนี่ยเพราะอาจจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมาหรืออาจจะมีใครมาก็ไม่รู้นอกระบบมาแล้วต้องรีบเร่งในการ
ครับ
โหวตเลือกคุณอนุทินหรือว่ามีมติโหวตเลือกฮะ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้แต่ว่าผมคิดว่าก็อยากให้มันชัดกว่านี้ก่อนเนาะ
อืม ครับ
อัศวินขี่ม้าขาวในที่นี้เนี่ยเราคงนึกถึงพลเอกประยุทธ์
ครับ
นะครับคือตอนนี้เนี่ย ช่องทางนายกคนนอกเนี่ยไม่มีแล้วนะครับปิดตายไป
ครับ
ไม่สามารถทำได้ยังไงมันต้องอยู่ในไม่กี่คนเนี่ย
อืม
4-5 คนเนี่ยนะครับ
ครับ
ดังนั้นอัศวินขี่ม้าขาวจริงจินตนาการได้ว่าเป็นพลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกนะครับ
อือฮึ ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครพูด <laughs> คือ
เออ
ถ้ามันจะมาได้พรรครวมไทยสร้างชาติต้องเสนอนะครับพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากองคมนตรีก่อน
ครับ อืม
ซึ่งมันยังไม่ได้เดินหน้าทางนั้นดังนั้นไม่มีเหตุต้องรีบ
ครับ
ครับแต่ก็เป็นไปได้ว่าเขากลัวก็เลยรีบรีบไปหน่อยครับ
เออ มีการแถลงข้อไหนอีกไหมที่รู้สึกว่าที่ต้องเร่งขนาดนี้แล้วพอเข้าใจเขาได้บ้างครับ
ไม่เข้าใจเลย
อืม
<laughs> ว่าทำไมต้องเร่งเดี๋ยวคิดข้อกฎหมายเด็กข้อหนึ่งก็คือ <laughs> พรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้เนี่ยกลุ่มคุณสุชาติเนี่ยแตกออกมาแล้ว
ครับ ครับ
แตกออกมา10กว่าคนนะครับดังนั้นก็เหลืออยู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย10กว่าคน
อืม ครับ
ถ้าคุณสุชาติ จะเอาคุณอนุทินขึ้นแล้วจะขัดขวางพลเอกประยุทธ์หรือคุณพีรพันธ์เนี่ย
ครับ
ก็ลาออกจากพรรคครับพรรคก็จะมีสสไม่ถึงนะ
อืม ครับ
พรรคมีสสไม่ถึงก็เสนอคุณพีรพันธ์หรือพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืม
ดังนั้นมัน ขี่ม้าขาวนี่โอ้ไกลไกลมาก
ครับ
ครับ
เชื่อได้มากน้อยขนาดไหนว่าภูมิใจไทยจะแก้รัฐธรรมนูญเมื่อสักครู่เปรยมาสักนิดแล้ว
ผมไม่เชื่อเลย
ครับ
นะครับผมไม่เชื่อเลยว่าเขาอยากทำจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พูดนะครับอันนี้ต้องยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ใช่พรรคที่พูดกลับไปกลับมาคือเขาพูดเหมือนเดิมแหละเขาพูดเหมือนเดิมมาตลอด
อืม ครับ อืม
ว่าเขาเนี่ยจะเอานะรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แบบไม่แตะต้องพระราชอำนาจเนี่ยเขาเอา
ครับ
นะครับแต่เขาไม่ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่รณรงค์เขาไม่
อืมอืม
ไม่มาขึ้นเวทีอ่ะไม่รู้คุณเก่งเคยเชิญเขามาไหม
ครับ อืมๆ
ผมเชิญหลายครั้งเนี่ยเขาไม่มานะครับเวลาแบบมารับหนังสืออะไรเนี่ยโอ้ติดต่อยากเหลือเกินแล้วก็ไม่เสนอร่างของตัวเองอะไรเนี่ยไม่โหวต
ครับ
walk out ตอนเขาพิจารณาอะไรแบบนี้นะครับคือพฤติกรรมเขาขัดขวางมาตลอดแต่ว่าปากเขาจะบอกว่าเขาเอามาตลอด
ครับ
นะครับดังนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ปากเขาบอกว่าเขาเอาเช่นเคยนะเขาทำเหมือนเดิม
อืม
นะครับส่วนการกระทำเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกันอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าว่าจะทำไหม
ครับ
ครับผม
เชื่อไม่ได้เลย 100% เนาะไม่ได้มีความหวังว่าจะเกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยใช่ไหม
โอ้ตอนนี้ความหวังผมน้อยมากผมมีแต่ความกังวลครับผม
ครับ
ว่ามัน ไม่เกิดเลยนี่ไม่แน่ใจนะฮะยังไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดแล้วมันเกิดภายใต้กระบวนการที่มันมีปัญหา
ครับ
นะครับเช่นวันก่อนที่มาคุยในรายการ TODAY ก็ผมว่าอธิบายไปว่าถ้าเราทำประชามติแบบที่รัฐบาลจริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยประกอบไปด้วย อนุทินประกอบไปด้วยสุชาติชมกลิ่นประกอบไปด้วยธรรมนัสเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้อยากได้รัฐธรรมนูญใหม่อ่ะ
ครับ อือฮึ
เขาก็จะทำประชามติแบบไม่ให้ข้อมูลไม่รณรงค์ตั้งคำถามบิดเบี้ยวอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะล่มอะฮะ
อืม
มันก็มีโอกาสที่ จะชี้นำให้คนไปโหวตโนแล้วกระบวนการมันก็จะไม่เดินเนี่ยอันนี้ผมกังวลมากที่สุดนะครับกังวลกว่า
ครับ อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลยเสียอีกครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยยังโอเคแล้วก็ค่อยไปว่ากันใหม่ยุบสภาเลือกตั้งอะไรก็ว่ากัน
คือ เออๆครับคือกลัวว่ามีกระบวนการแต่ว่ากระบวนการที่ทำเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรเลยแบบนั้นมากกว่าที่จะไม่ทำถูกไหม
ถูกครับถูกครับเหมือนเอางานที่เขาไม่อยากทำอ่ะไปโยนใส่มือเขาอ่ะ
เออ ครับ
เขาก็มีโอกาสที่เขาจะทำออกมา
อืม
ให้มันแย่เนาะ
อืม
แต่เขาก็ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะเขาเซ็น TOR ไว้เขาก็คงต้องทำอะไรบางอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เนี่ยกลัวภาพนี้ครับผม
อ๋อให้น้ำหนักภาพนี้มากกว่านะครับในเรื่องของข้อกล่าวหาฮั้วสวเป็นยังไงคุณเป๋าผมเคยเชิญคุณเป๋ามาคุยในรายการบ่อยครั้งนะ
ครับ โอ้ ครับ
ฮั้วสวมันจะเดินหน้าหรือว่ามันจะ หยุดชะงักไปเลย
โอเคตามหลักการก่อน <laughs> กฎหมายนะครับ มันต้องไม่หยุดเนาะ
ครับ
คดีฐานการโกงเนี่ยก็อยู่ในมือกกต.นะครับ
อืม อืม
คดีฐานฟอกเงินเนี่ยก็อยู่ในมือของ DSI
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครขึ้นมานะครับเขาก็ต้องทำนะครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่มีแรงจูงใจสมมุติว่า นายกเป็นคุณอนุทิน
ครับ
นะครับแล้วก็พรรคภูมิใจไทยได้อำนาจ
อืม
คนเหล่านี้ก็ทำแหละก็ช้าๆก็ได้
ครับ
นะครับทีนี้ความช้าที่น่าเป็นห่วงคือว่าถ้าช้าไปจนถึงเดือนมีนาคมนะครับสวชุดนี้ก็จะเลือกกกต.ชุดใหม่
อืม
มาครบ5คนจาก 7นะครับแล้ว5 คนเนี่ย
ครับ อืม
ก็มาจากสวเขาก็คงมาคุ้มครองสวแหละนะครับก็เท่ากับว่าสวชุดนี้ก็จะอยู่ไปเนี่ยถอดถอนอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ถูกคุ้มครองตลอดไป
อืม ครับ อืม
ครับ
อ๋อ แบบนั้นเลยนะ
แบบเป็นไปได้เป็นไปได้แล้ว
ครับ
ถ้าโอเคถ้าสมมติว่ากระบวนการรัฐธรรมนูญใหม่เดินไปนะครับเดินได้สวยงามนะครับ
ครับ อืม
โอเคเราอาจจะไปคิดเรื่องที่มาสวอะไรกันทีหลังได้มันก็พอจะแก้ไขได้ในอีกสัก
ครับ
2-3 ปี
ครับ
นะครับแต่ถ้ากระบวนการรัฐธรรมนูญใหม่ก็ไม่เดินนะครับ
อืม
การเอาผิดการโกงสวก็ไปไม่ได้เนี่ยโอ้อึดอัดไปหมดครับ
ครับ ถ้าให้เปอร์เซ็นต์สัก 100% นะ ภาพรวมๆนะว่าการแก้ไขจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
คืออาจจะเกิดขึ้น แต่ว่าในท้ายที่สุดอาจจะไม่ได้สัมฤทธิ์ผลอะไรสัก 100% ให้ในแนวทางไหนมากกว่ากันฮะ
ตอนนี้มันมีเรื่องยากคือมียุบสภาเข้ามาเนาะครับ
ครับ
สมมติไม่ยุบก่อน
ครับ
<laughs> สมมติไม่ยุบแล้วคุณอนุทินเป็นนายกนะครับ ผมคิดว่าโอกาสจะเกิดโอ้เกิน 70% นะครับเขาคงทำอะไรบ้างเขาคงไม่ทำเลยไม่ได้นะครับภูมิใจไทยเขาประกาศว่าเขาพูดแล้วทำนะครับส่วนทำยังไงเนี่ยทำแล้วมันมีปัญหาไหมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คิดว่าเกิน 70% อีกก็คิดว่ามีปัญหา
อือฮึ
ครับ ครับ
สุดท้ายจริงๆ สุดท้ายจริงๆนะ คือมันความรู้สึกน่าจะปนเปอยู่ในหัวของคุณยิ่งชีพนะ
ครับ
ยังไงต่อดีครับ คือเป็นความรู้สึกยังไงต่อดีว่าเราจะเดินหน้ารณรงค์เรื่องนี้ หรือจะไปเรียกร้องอะไรกับใครยังไงได้อีกครับ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ
สมมติโฟกัสเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะครับยังไม่โฟกัสเรื่องอื่นที่มันเกี่ยวข้องแล้วก็สำคัญทุกเรื่องนะครับถ้าโฟกัสเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าดีที่สุดคือยุบสภา
ครับ ครับ อืม
นะครับถ้ายุบสภาสำเร็จแล้วไปเลือกตั้งกันใหม่จัดสภาใหม่ผมเชื่อว่าคราวนี้ทั้งน้ำเงินทั้งแดงทั้งส้มเนี่ย
ครับ
รณรงค์หาเสียงในทางเดียวกันเรื่องรัฐธรรมนูญแน่นอน
อา ครับ
เพราะมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทุกคนต้องเอานะครับยังไงเดินไปทางนี้ก็เชื่อว่า
ครับ อืม
รัฐบาลหน้าสภาหน้าเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านการเลือกตั้งใหม่มาแล้วเนี่ยยังไงเรื่องนี้ได้เดิน
ครับ
นะครับส่วนเดินได้ดี
อืม
<laughs> ได้ดีเดี๋ยวเดินแบบกระต้อนกระแท่งก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชนะการเลือกตั้งก็ไปว่ากันตอนนั้นไม่เป็นไรนะครับให้ประชาชนตัดสิน
ครับ ครับ โอ
ครับแต่
้
ถ้าหากว่าคุณอนุทินขึ้นเนี่ยโอ้เครียดครับผม
โอ้ โอ้ อะ มีเพื่อน มีเพื่อนที่อยู่พรรคสีส้มบ้างไหมฮะ ได้ถามเขาบ้างไหมครับว่าคืออะไร
พยายามอยากจะถามนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับคำอธิบายนะครับก็ยังหวังอยู่ว่า
ครับ
จะได้รับคือ ไอ้ข้อชี้แจงในทางสาธารณะเนี่ยเข้าใจแล้วล่ะไม่ได้ไม่เข้าใจมันไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าที่อยากฟังเนี่ยคือทำไมรีบ
ครับ อืม
<laughs> ทำไมรีบต้องแถลงวันนี้ทำไมต้องแถลงยึกยักยึกยัก
ครับ
จะแถลงไม่แถลงเนี่ยก็ยังอยากฟังอยู่ครับ
ครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.